สวัสดีครับพี่น้องครับ 3 โมงกว่า เป็นยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ยามหนาวครับโอ้หนาวแห้ง บ่ล่มแต่ว่าหนาวพี่น้องครับต้องผิงไฟยามมื้อเช้า มื้อนี้ข้ามเขตมาอีกแล้วพี่น้องครับมาอยู่ตำบล พรสวรรค์นะครับ เดี๋ยวตำบลพรสวรรค์หรือ พรมสวรรค์อหย่างนี้แหละเดี๋ยวไปถาม ไอ้หกล้อกันนะ อันไอ้ครับมันเขตใดเนี่ยครับเนี่ย เขตอำเภอหยังเนี่ย
คนไอ้แถวนี้ครับ
ครับ
อำเภอโพนทองครับ
โพนทองตำบลหยังอยู่นี่
ตำ เมื่อวานแบ่งเขตกันกับตำบล
พ้น
ผมสวรรค์นะ
บ่แม่นพรมสวรรค์บ่
แม่นผมสวรรค์เทิงหนึ่ง โคกกุมวงเทิงหนึ่ง
อ๋อฟังทั้งพี่โคกกม่วงเตี่ย
แม่น
อ๋อพี่น้องครับต่อเขตตัวนี้
ครับ
เป็นยังไงเป็นถนนแบ่งกันเนาะครับเนาะ
แม่น
ตัดไว้ กองครับก็ใช้รถคีบ แต่น้องเขาใช้6 ล้อพี่น้อง ถ้า10 ล้อมาเนี่ยมันจะสะดวกกว่านี้นะ ว่าจะไปหมดหรือเปล่า ถ้าหมดก็ ผมว่าน่าจะไม่ได้พี่น้อง โอ้ คีบได้ดีนะพี่น้องนะ เอาไม่เหลือไว้สักลำเลย นี่ไงเหลืออยู่ลำหนึ่ง <laughs> สองลำ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มพี่น้อง อ้อยงาม ก็คีบดีนะพี่น้องนะ โอ้ กลัวล้อหน้ายกมา เอ้า เหี่ยแล้วบัดนี้ ต้องอัดให้ถี่ให้แน่นนะครับ ถึงจะหมด เหลือบ่อ้ายที่ว่างๆ อยู่หั่น อยู่ในไร่อะ เหลือบ่ครับที่ว่างๆ อยู่หั่น พอดีเลย โอ้ วันนัดกันไว้เลยเตี้ย โอ้ แดงอร่าม แดงแป๊ด ไม่ใช่แดงอร่าม ขอบคุณสำหรับการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น ดูรถอ้อยครับ อ้อยนี้ก็ลงทางบัวขาวนะครับ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำชุ่ม โอ้ เอาผักขมขึ้นไปนำ ต้องวางให้เสมอพี่น้อง โอ้ดีรถมันก็ไม่ได้วิ่งในไร่ครับ พอใส่เทิร์นเสร็จก็ไปวิ่งทางดำเลย ถนนในบ้านเรานี่ ดีแทบทุกถนนเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับ ดีมีแห้งสุขุสุคน เอ๊ะต้นไม้สองต้นนี่ผมว่าบ่รอดเลยพี่น้องครับเนี่ย เอาออกได้ไหมครับเนี่ย มัน ตอนนี้ตรงนี้จะคือถนนนะครับ ออกจาก ที่เดิมนะไป1 เมตร เนี่ย วันนี้มาไกลพี่น้อง ต่อเขต โคกกกม่วงแล้วก็ พรมสวรรค์นะครับ ตำบล นี่คือเส้นตำบลครับถนนนี้ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เพราะว่าปั๊มส่วนมากเขาอยู่ในไปดีนั่นด้วย สร้างไม่ใช่เขาก็ย่านปั๊มเขาเสียตัวเขาแม่ ส่วนมากสร้างปั๊มเขาอยู่ในไปละเอียดเขานี่ เฮ้ยเรามูผ้าลงดอก ลงสเตว่ะ เอาแนนมันเอา ลงเลย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเนี่ย